บทที่สิบเจ็ด พบพานโดยบังเอิญ จันทร์เยียบหมู่ดาวสาดแสงริบหรี่ ในเทือกเขาเงียบสงัดงันนอกจากแว่วเสียงนกราตรี เริ่มร้องเป็นครั้งครา มีแต่เสียงฝีเท้าม้าเป็นจังหวะจากโคน เล่งโชยอู้เม้มปากสนิท นั่งตัวตรงบนหลังม้าเพ่งตาวาววับสำรวจมองรอบบริเวณหลังจากที่เล่งโชยอู้ แยกทางกับทูตทวนทอง แทบค้นหาทั่วเทือกเขา ยังสหาที่ตั้งวังเทพธิดาของราชินีเขียวไม่พบ ม้าหิมะเงินแม้มีฝีเท้ารวดเร็ว แต่ต้องใช้เวลาครึ่งชั่วยาม ค่อยวิ่งทั่วเทือกเขาเที่ยวหนึ่ง เล่งโชยอู้อาศัยดงสนที่เผาผลาญเป็นจุดศูนย์กลาง อ้อมเทือกเขารอบหนึ่ง ระหว่างการค้นหา ไม่ปล่อยปละละเว้นซอกมุมหุบเขา หรือพุ่มไม้ไผ่พลึก แต่ไม่พบเห็นสิ่งก่อสร้างใดๆ ในความผิดหวัง เล่งโชยอู้บังเกิดความรู้สึกที่ถูกหลอกลวงพุ่งขึ้น ตอนนี้หากแม้น ล้อเอียงเอียงอยู่ที่นี้ เล่งโชยอู้ต้องฆ่านางอย่างแน่นอน พอหวนนึกถึงล้อเอียงเอียง ใบหน้าสวยซึ้งของนาง ก็ปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าสายตา เล่งโชยอู้รู้สึกตนไม่เคยว้าวุ่นใจเช่นนี้มาก่อน ต้องเพ่งตาไปที่ไกลตาครุ่นคิด อาจบางทีคราครั้งนี้ เราตกอยู่ในห้วงรักจริงๆไม่เช่นนั้นไฉนแปลเปลี่ยนเป็นเช่นนี้ ตนเองสละศีรษะโดยแรงรำพึงในใจ เราต้องใคร่ครวญเรื่องนี้ให้ดี หวนนึกถึงล้อเอียงเอี้ยงเป็นศิษย์ของราชินีเขียว ราชินีเขียวเมื่อบังเกิดจิตทะเยอทะยาน ล้อเอียงเอี้ยงย่อมต้องตกเป็นเครื่องมือของนาง เล่งเฉยอู้เมื่อตั้งปณิธานว่า จะเปิดโปงแผนการร้ายของราชินีเขียว เท่ากับตั้งประจันเป็นศัตรูกับล้อเอียงเอี้ยง ผลสุดท้ายเป็นอย่างไร เป็นที่คาดคำนวณได้ ลมเย็นโชยต้องร่าง รู้สึกหนาวเย็นเล็กน้อย เล่งเฉยอู้ทอดถอนใจพึมพำว่า หากเราไม่ใช้กระบี่ปัญญาสะบั้นใยรักแต่เนิ่นๆ เกรงว่าต้องเจ็บปวดรวดร้าวไปชั่วชีวิต ตนเองหันหัวม้าด้วยความท้อแท้ กระตุ้นม้าหมายกลับไป เพิ่งหันกายกลับ พลันเห็นพุ่มไม้ที่ห่างไป มีแสงไฟเลือนรางจุดหนึ่งสาดลอดออกมา เล่งโฉยอู้เพ่งตามอง แสงไฟจุดนั้นกลับอันตรธานไป เล่งเฉยอู้งงงันวูบ ตอนแรกเข้าใจว่าตนตาฝาดไป แต่แล้วขบคิดอย่างละเอียด มั่นใจว่าตนดูไม่ผิด ที่นั้นมีผู้คนจริงๆ เพียงแต่ซุกซ่อนอยู่ส่วนลึกของดงไม้ จึงไม่พบเห็น เมื่อครู่หากไม่ใช่ลมพัดกิ่งไม้ไหว แสงโคมไฟสาดลอดออกมา ต่อให้ค้นหาอย่างไรก็หาไม่พบ เล่งโฉยอู้กระตุ้นม้าถึงริมดง พลิ้วกายลงจากหลังม้า ย่องฝีเท้าเข้าไป ดงไม้นี้ แผ่กิ่งก้านสาขาหนาทึบ เถาวัลย์พันไม้เลื้อยเกาะเกี่ยวพันกัน ใบไม้ร่วงเกลื่อนกลาดทั่วพื้นดิน ยามเหยียบย่ำบนกองใบไม้ร่วง รู้สึกนุ่มนิ่มยิ่ง ลึกเข้าไปวาเศษ ก็พบเห็นแสงไฟจุดหนึ่ง อาศัยแสงไฟสาดส่อง เห็นในดงไม้ถากถางพื้นที่ว่างแถบหนึ่ง ใช้ไม้ใหญ่ปลูกสร้างห้องไม้ห้าหกหลัง ห้องไม้เหล่านั้น มืดมิดสนิท มีแต่ห้องท้ายสุด ปรากฏแสงโคมไฟสาดลอดตลอดบานหน้าต่างออกมา เล่งเฉยอู้ตาเป็นประกาย หรือห้องไม้ห้าหกหลังนี้ เป็นรังของขบวนการลึกลับนั้น ในดงไม้เงียบสงัดงัน ได้ยินภายในห้องบังเกิดเสียงผู้คนสนทนาแว่วมา เล่งเฉยอู้หยุดยั้งลง ในใจอดเขม็งตึงเครียดไม่ได้ เล่งเฉยอู้หาใช่กลัวว่าจะเกิดการต่อสู้ ตอนนี้ต่อให้คนพบผ่านราชินีเขียว ก็ไม่เกรงกลัว ที่ตื่นเต้นตึงเครียดคือ เล่งเฉยอู้หากพบผ่านล้อเอียงเอียง จะทำอะไร เล่งเฉยอู้ยืนแน่วนิ่งราวรูปปั้น อย่างเช่มช้า จิตใจของตนค่อยๆสงบลงเล่งเฉยอู้ยืดกายพุ่งปราดร่างสูงโปร่งคล้ายเกาทันหลุดจากแหล่งสาดพุ่งไปโดยปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติ เร้นกายถึงห้องไม้หลังนั้นเพิ่งแนบร่างกับผนังไม้ได้ยินภายในห้องบังเกิดซุ้มเสียงแหบห้าวดังว่านี่เฮียหลังจากเสร็จเรื่องในที่นี้ ท่านคิดไปที่ใดหรือ ซุ้มเสียงค่อนข้างแหลมเล็กอีกเสียงหนึ่งดังว่าเราจะหาความสำราญใส่ตัวก่อนหนึ่งปีมานี้กำเงินทองพอแล้วและก็ลำบากแล้วเสียงแหบห้าวดังว่า นี่เฮีย เราไม่ได้หมายความเช่นนั้น หากแต่ถามว่าภายหน้า ท่านยังจะคืนสู่อาชีพเดิมหรือว่าย่อมคืนสู่อาชีพเดิม ชนชั้นเรานอกจากปลอมเป็นภูตผีประพฤติปล้นชิง ยังกระทำอันใดได้เล่งเฉยอู้ฉุกคิดขึ้น หรือคนในห้องเป็นชาวมิจฉาชีพที่ปลอมเป็นภูตผี หลอกหลอนคนในหมู่บ้านล้อซึง ตนใช้ปลายลิ้นเลียหน้าต่างกระดาน เจาะเป็นรูรูหนึ่งทาบสายตามองเห็นภายในห้องนั่งไว้ด้วยชายฉกรรจ์สองคนกำลังดื่มสุราสนทนากันคนทั้งสองหน้าตาดุร้ายนอกจากร่างสูงเตี้ยไม่เท่ากันมองปราดเดียวก็ทราบว่าเป็นชาวมิจฉาชีพพวกมันคล้ายรับบาดเจ็บ คนเตี้ยสันทัดใช้ผ้าขาวพันแขน คนผอมสูงวางไม้เท้าด้ามหนึ่งอยู่ข้างเก้าอี้ คนกล่าววาจาตอนท้ายเป็นคนผอมสูง เห็นมันหยิบฉวยชามเบื้องหน้า ยืดคอกรอกสุราในชามเข้าไปหมดสิ้น จากนั้นตะปบถั่วยี่สงบนโต๊ะกำหนึ่งส่งเข้าปากรับประทาน คนเตี้ยสันทัดที่นั่งอยู่ด้านตรงข้ามกล่าวว่า นี้เฮีย เรามีพี่ร่วมสาบานคนหนึ่ง ก็ตั้งค่าย ที่ภูเขาโกยกงซัว เมื่อปีก่อนมันชักชวนเราไปเข้าร่วมแต่เนื่องเพราะลกตัวกอชักชวนเรามาอย่างที่นี้ จึงไม่ให้รุดไปตอนนี้ คนผอมสูงคล้ายบังเกิดความสนใจถามว่า ตั้งเฮียพี่ร่วมสาบานของท่านคือ บอกไปท่านคงรู้จัก พี่ร่วมสาบานของเราเรียกว่าสังเก็กอุ่นโฮ เท้าทวนคู่หรือเจกเอี้ยง นับเป็นลูกผู้ชายอันเข้มแข็ง ในเกียรติมณฑลภาคใต้ คนผอมสูงกล่าวอย่างนิยมเลื่อมใส ที่แท้ตั้งเฮีย เป็นน้องร่วมสาบานของเท้าทวนคู่ ผู้น้องเสียคารวะแล้วเอ่ยถึงตอนนี้ฝืนยิ้มกล่าวว่า ผู้น้องด้อยฝีมือค่ายภูเขาโกยกงซัว ชมนมนักสู้ผู้กล้า ไหนเลยแยแสเหลือบแลเรา คนเตี้ยสันทัดกล่าวว่า เราจะแนะนำลีเฮียไปเองอย่าว่าแต่ลีเฮีย มีชื่อเสียงกระเดืองในฝ่ายอธรรม ผู้ใดไม่ทราบแม้เองเหยี่ยวราตรีลีขีหง มีตัวเบาเลิศล้ำชัดเจนในวิชาคว้าจับเหยี่ยวราตรีลีขีหงถูกยกยอจนแยกเขี้ยวหัวร่อกล่าวว่า ตั้งเฮียชมเชยเกินไป ค้อนคู่ของท่านก็กวาดไปทั่วห้ามณฑลภาคเหนือ จนได้ฉายาป่าทุยค้อนทมินตั้งป่าโซยค้อนทมินตั้งป่าโซยหัวร่อฮาฮากล่าวว่านี่เฮียยกย่องเราไปแล้วไม่ทันขาดคำด้านหลังบังเกิดเสียงเย็นชาดังว่านั่นก็ไม่ผิดค้อนทมินสลายรอยยิ้มจากใบหน้า ไม่ทันเหลียวหน้าไป เห็นเหยี่ยวราตรีกระโดดปราดขึ้นร้องโพล่งว่าท่านเป็นใครหรือ ค้อนทมินเหลียวขวาไป เห็นภายในห้องไม่ทราบยืนไว้ด้วยคนผู้หนึ่งตั้งแต่เมื่อใด ประตูห้องปิดประตูลงก่อน ตอนนี้กลับถูกเปิดออกบุรุษหน้าตาหล่อเหลา สวมชุดยาวร่างสูงโปร่งผู้หนึ่ง กำลังจับจ้องมองพวกมันอย่างเย็นชา บุรุษหนุ่มสวมชุดแดงแต่ตอนนี้แปดเปื้อนดินโคลนจนมอมแมม มาดแม้นเป็นเช่นนั้น ยังไม่อาจลบล้างบุคลิกอันสูงส่งสง่ากลับแสดงออกซึ่งบุคลิกลักษณะอันพิเศษพิสดารไข่มุกลูกหนึ่งวางอยู่ในโคลนตมยังคงเป็นไข่มุกหาได้ลบล้างคุณค่าของมันไปไม่ค้อนทมินงงงันวูบจึงกล่าวว่าท่านท่านเป็นใครหรือเล่งเฉยอู้เห็นท่าทีอันตื่นเต้นสงสัยของพวกมันอดยิ้มไม่ได้กล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นคนไร้ชื่อเสียงเรียงนามไม่อาจทัดเทียบเปรียบกับพวกท่านที่เป็นยอดฝีมือสถานทั่วเหนือจรดใต้ เหี่ยวราตรีถามพร่องว่า ท่านเข้ามาได้อย่างไร เล่งเฉยอู้ยิ้มพลางกล่าวว่า ย่อมเข้ามาทางประตู เหี่ยวราตรีมั่นใจว่าตนเองมีวิชาตัวเบาสูงเยี่ยม แต่เปรียบกับเล่งเฉยอู้ที่เข้าออกโดยไร้ร่องรอย สำนึกว่าเป็นรองมากนักมันคิดไม่ถึงมีคนสามารถปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้า โดยที่มันไม่รู้สำนึก ดังนั้นมันแม้ทราบว่า เล่งเฉยอู้เปิดประตูเข้ามายังอดถามไม่ได้ ค้อนทมินแม้ไม่เห็นเล่งโชยอู้เข้ามาอย่างไร แต่พอพบเห็นเล่งโชยอู้ ทราบว่าบุรุษหนุ่มเบื้องหน้าไม่ใช่ชนชั้นธรรมดา ค้อนคู่ของมันจัดวางข้างเก้าอี้แต่ไม่กล้าหยิบฉวยขึ้นมาโดยพลการ ลังเลเล็กน้อยจึงประสานมือกล่าวว่า เราตั้งป่าซอยขอถามนามสูงส่งของท่าน เล่งโฉยอู้กล่าวว่า บอกไปพวกท่านก็ไม่รู้จักยังคงอย่าได้กล่าว สหายล้อเล่นแล้ว เราไม่เชื่อว่าท่านเป็นชนไร้นาม เล่งโฉยอู้กล่าวว่า เชื่อหรือไม่แล้วแต่ท่าน ข้าพเจ้ามาที่นี้เพราะมีเรื่องบางประการคิดถามพวกท่าน กวาดตาสำรวจมองภายในห้องตลบหนึ่งกล่าวว่าที่นี้มีพวกท่านเพียงสองคนหรือคนอื่นเล่า สายตายามกวาดมอง เห็นเดี่ยวราตรีและค้อนคู่ทมิฬต่างสบตากันบุกแต่ตนแสร้งเป็นมองไม่เห็น สุดนั่งลงบนเก้าอี้ข้างเคียงตัวหนึ่ง เหยื่อราตรีแย้มยิ้มประจบกล่าวว่า พวกมันล้วนออกไปแล้ว เน่งโฉยอู้กล่าวว่าดึกดื่นป่านนี้พวกมันไปที่ใดหรือ พวกมันล้วนมีเรื่องต้องกระทำพวกเราทั้งสอง ได้รับบาดเจ็บจึงรั้งอยู่ที่นี้ล่ออย่างเอี้ยงก็ไปด้วยหรือ เหยี่ยวราตรีกล่าวอย่างสงสัยใจ ท่านรู้จักล้อโกเนียหรือ ข้าพเจ้าย่อมรู้จักนาง ซึ่งความจริงข้าพเจ้า มาเพื่อสอหานาง เป็นความจริงหรือ ย่อมเป็นความจริง หากไม่เชื่อพวกท่านลองสอบถามนางดู ค้อนทมิฬขมวดคิ้วกล่าวว่าอย่างนั้นประหลาดแท้ มีอันใดประหลาดหรือ สหายยังไม่ทราบหรือ ล้อโกเนียไปจากที่นี่แล้ว เน่งโฉยอู้หน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยกล่าวว่า นางไปจากที่นี้แล้วหรือ ไม่ทันขาดคำค้อนทมิฬพลันลงมือ ต่อยหมัดใส่กลางหลังเล่งโฉยอู้ เมื่อครู่ค้อนทมิฬกับเหยี่ยวราตรีสบตากัน ตกลงแบ่งแยกสมาธิเล่งโฉยอู้ มันจะได้ฉกฉวยโอกาสลงมือ มันลงมือในระยะใกล้ ใช้กำลังมหาศาลคำนวณว่าต่อให้เล่งโฉยอู้มีฝีมือสูงเยี่ยมกว่านี้ก็ไม่อาจหลบรอดได้ ขอเพียงเล่งโฉยอู้ถูกทำร้ายบาดเจ็บ มันสองก็สามารถผนึกกำลังสยบไว้ค้อนทมิฬพอต่อยหมัดออกเดี๋ยวราตรีก็ขยับเคลื่อนกายมือซ้ายเล็กต้นแขนเล่งโฉยอู้มือขวาใช้ออกด้วยวิชาคว้าจับคิดปิดแขนเล่งโฉยอู้พลิกไขว้หลัง ยามนั้นหมัดของค้อนทมิฬ ต่อยถูกกลางหลังเล่งโฉยอู้คล้ายต่อยใส่แผ่นเหล็กชั้นหนึ่งกระแทกสะท้อนจนข้อมือชาด้าน หลังหมัดแสบร้อน สร้างความเจ็บปวดจนส่งเสียงร้องออกมา เล่งโชยอู้ไม่แยแสเหลือบแลค้อนทมิฬ เค้นเสียงหัวเราะกล่าวกับ เหยี่ยวราตรีว่าท่านคิดทำอะไรหรือ ขณะว่ากล่าว ยื่นมือดุจอสรพิษอันปราดเปรียว กลับฆ่ากุม มือขวาของเหยี่ยวราตรีไว้ เล่งโชยอู้ไม่ได้ใช้กำลังอันใด ก็ยกร่างเหยี่ยวราตรีขึ้น ทุ่มเหวี่ยงลงบนพื้นโต๊ะเสียงโครมดังสนั่นหวั่นไหว โต๊ะไม้ตัวนั้นไม่อาจทานรับน้ำหนักพังทลายลงทั้งตัว ส่วนหนึ่งของเหยี่ยวราตรีทับถูกชามกดทับจนชามเคลือบแตกสลายเศษเคลือบฝังไปในเลือดเนื้อ ต้องส่งเสียงแผ่ร้องออกมา หลังความปั่นป่วนวุ่นวาย เหยี่ยวราตรีเจ็บปวดจนส่งเสียงร้องไม่หยุดยั้งค้อนทมิฬประคองหมัดขวาร่างสารริกตลอดเวลาเล่งเฉยอู้ยังคงนั่งบนเก้าอี้คล้ายไม่ได้ลงมือก็มีปานสีหน้าเคร่งขรึมลงกล่าวว่าพวกท่านเล่นพอแล้วหรือไม่ค้อนทมิฬตะกุกตะกักว่าเรากลางหลังเหยี่ยวราตรีปักเศษชามเจ็บปวดจนไม่อาจกล่าวอะไรได้พงกหัวคิดคืบคานลุกขึ้นแต่ร่วงฟาดรุนแรงไปยามกระตันหันลุกไม่ขึ้น จากตำแหน่งที่มันนอนอยู่พอดีเหลือบเห็นกระบี่ที่วางเอวของเล่งโชยอู้ประกายสีทองของฝักกระบี่ ชอนชัยเข้าสู่คลองจากสู่มันพลันฉุกคิดถึงบุรุษหนุ่มยอดฝีมือผู้หนึ่ง เพิ่งใจหายว่าได้ยินเล่งโชยอู้กล่าวว่า ลุกขึ้นมาอย่าได้แซงตายในที่นี้ เหยี่ยวราตรีจับจ้องมองชุดแดงของเล่งโชยอู้ร้องดังๆว่า ท่านคือเทพกระบี่เสื้อแดง มันไม่ทราบได้พละกำลังจากที่ใด พลันกระโดดปราดรีบวิ่งตะบึงออกนอกประตู เท้าเหมือนความจริงได้รับบาดเจ็บต้องใช้ไม้พยุงกาย ครั้งนี้กลับคล้ายได้แรงดลใจวิ่งตะบึงรวดเร็วดุจเหินบิน กระโดดขึ้นลงคราเดียวก็บรรลุถึงหน้าประตู ไม่ทันก้าวออกนอกประตู ด้านหลังบังเกิดเสียงตวาดว่า กลับมา เดี๋ยวราตรีสถานดุจถูกสายฟ้าฟาดใส่ ยืนตะลึงลานกับที่ ไม่ทราบทำอย่างไรดี ได้ยินเล่งโชยอู้กล่าวว่าข้าพเจ้าเรียกให้กลับมา ท่านได้ยินหรือไม่ เหี่ยวราตรีหันกายมาเหี่ยวราตรีหันกายมาเห็นเล่งโชยอู้ยังนั่งบนเก้าอี้ พลันคุกเข่าโครมลงโขกศีรษะกล่าวว่า เล่งใต้เหียบผู้ต่ำต้อยมีตาแต่ไร้แวว ขอท่านผู้เฒ่าอภัยละเว้น เล่งโชยอู้ตัดบทว่าท่านเข้ามาเหี่ยวราตรีหน้าซีดเผือดคล้ายนักโทษรอประหารเดินเข้ามาอย่างหวาดหวั่นคลาดเคล้า เดินได้สองก้าว ค้อนทมิฬพลันคุกเข่าโครมลงวิงวอนว่าเล่งแต่เหียบโปรดละเว้นชีวิตมันกับค้อนทมิฬ เพียงเป็นมือชั้นสำรองในฝ่ายมิจฉาชีพครั้งกระโน้น แม้แต่สีจอมอสูรยังเสียชีวิตใต้คมกระบี่เล่งโชยอู้อาศัยพวกมัน คิดเป็นอย่างอะไรได้ เมื่อครู่มันลืมหลบหนี พอเห็นเหยี่ยวราตรีถูกเรียกกลับเข้ามา จึงสถานจากผวังแตกตื่นรีบคุกเข่าลงขอชีวิต เล่งโชยอู้ตวาดว่า ลุกขึ้นมา ข้าพเจ้าไม่ต้องการเห็นท่วงท่าหวาดหวั่นขลาดเขลา ของพวกท่านเช่นนี้ ค้อนทมิฬไม่กล้าลุกขึ้น กล่าวเสียงสั่นสะท้าน เล่งแต่เหียบผู้ต่ำต้อยสมควรตายกลับไม่รู้จักท่าน เล่งโชยอู้กล่าวว่า ข้าพเจ้าเพียงคิดถามพวกท่านสักหลายคำ ไม่คิดฆ่าพวกท่าน พวกท่านเกรงกลัวอันใดค้อนทมิฬเงยหน้าขึ้นถามพระองค์ว่าเล่งแต่เหียบท่านไม่ฆ่าพวกเราหรือ เหยี่ยวราตรีตัดบทว่า เล่งแต่เหียบขอเพียงผู้ต่ำต้อยทราบได้รับรองไม่โป้ปดท่านค้อนทมิฬพอฟัง รีบผุดลุกขึ้นกล่าวว่าเล่งแต่เหียบ ผู้ต่ำต้อยทราบเรื่องมากกว่า ท่านมีคำถามใด เชิญถามอย่างเต็มที่ จบบทที่สิบเจ็ด